ใช่อันนี้แบบดิบกับแบบสุกเห็นไหมคะ อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะกำลังนิยมกันกำลังฮิตกันเนาะกำลังดังค่ะ กินที่แต่ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนอะอยู่ที่นี่ <laughs> มันเป็นวันหยุดค่ะ มันหยุดที่นี่ กระแสก็มาอย่างแรงแล้วก็อยากจะไปซื้อมะม่วงมาทำข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะแช่ก๋วยเตี๋ยวให้ลูกไปก่อน แล้วก็ไทยรัฐจะให้ดูกับข้าวไทยรัฐด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาข้าวไทยรัฐมาโชว์ด้วยโอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราไทยรัฐอีกแล้วนะคะ จะมาแช่ก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็จะโชว์กับข้าวไทยรัฐไปด้วยนะ เดี๋ยวจะโชว์กับข้าวไทยรัฐหลาย ๆ อย่างรวมฮิตไปเลยนะคะ โอเคไหมแช่ก๋วยเตี๋ยวไปก่อน <laughs> เพราะว่าหาข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนอะ กินแทนไทยรัฐด้วยนะคะ <laughs> อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีมะม่วง อันนี้คือมะม่วง <laughs> แล้วก็อันนี้คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำโอเค จะแช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าอยากจะกินอยากจะทำข้าวเหนียวมะม่วง แต่มันไม่มีจะทำแล้วก็อยากจะซื้อมา ก็ไม่มี ก็เลยมาแช่ก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกดีกว่านะคะ นี่ก็ครบสูตรก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเป็นเหตุ <laughs> แช่ไว้ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาให้หน่อยเร็ว เร็ว จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเนื้อประมาณนิดนึงทำนิดเดียวเท่านั้น ประมาณ นี้ค่ะ เนื้อมันสวยมากนะคะ แต่เวลาทำเลยเราก็ไปคั่วได้ค่ะ ถ้ากินสุกนะเนื้อมันแบบมันสวยเห็นไหมคะ งาม เลย นี่ค่ะต้มตับมาใส่แล้วก็ค่ะ ถ้าเราอยากจะกินดิบก็ไม่ต้องคั่ว ถ้าทำเสร็จปรุงเสร็จเราคั่วก็ได้อย่างนี้ค่ะ นี่มีตับหน่อยหนึ่งก็ใส่ไปด้วยสุกแล้วอันนี้ตับ ใส่ตับลงไป เดี๋ยวจะมาปรุงให้ดูนะคะ แบบอย่างง่ายๆค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ใส่น้ำปลาค่ะ บีบมะนาวลงไปด้วย อันนี้มันไม่มีขมนะถ้าฉันชอบขมมันไม่มีค่ะ ก็บีบมะนาวลงไปค่ะ ตามนี่แหละค่ะเราชอบข้าวคั่วเยอะก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่ไปก่อนนะโอเค พริกป่นค่ะ ประมาณนั้น ค่ะเราก็โรยลงไปค่ะแค่นี้เอง ใช่ไหมคะ น้องแล้วก็บีบลงไปค่ะ ปรุงตามตัวเราชอบอะค่ะ ผงชูรสใส่ยังเมื่อกี้ลืม ไปเราก็คนเข้าหากัน ประมาณนั้นโอเค ลงไปก็ได้ค่ะ เอาที่สบายใจ แล้วก็คนก็หากันเนี่ยค่ะ มันก็บ่มีอย่างไรแล้วลาบนะคะ ไปเพิ่มปรุงเอาเลยค่ะนี่เป็นดิบนะคะ ถ้าเราคนเสร็จเราไป คั่วแล้วก็เพิ่มหอมได้ค่ะ ประมาณนั้น ยังก็ใส่ไม่มีใส่น้ำตาลบนัว แล้วก็ข้าวคั่วเพิ่มอีกได้ ประมาณนั้น เพิ่มตามที่เราชอบค่ะมะนาวเปรี้ยวหน่อย อันนี้แบบดิบเลยค่ะ เห็นไหมคะเสร็จแล้วได้เราปรุงอยู่สามรอบแล้ว โอเคนะคะลงนี้ค่ะ เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าก้อยก็แล้วกันใช่ไหมนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ใช่ไหม ไม่ต้องก้อยเนื้อง่ายๆเนื้ออยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ เราจะไปคั่วก็ได้นะคะ ใครกินสุกก็ดีค่ะ กินดิบก็แล้วแต่ สิทธิส่วนตัวไปเลย นี่ค่ะเสร็จแล้ว จักหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ค่ะ ช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสิร์ฟได้แล้ว เป็นก้อยเนื้อธรรมดาส่วนก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าถ้าจะไปคั่วนะคะ แต่ก่อนถ้ากินดิบอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเบาเบามากเลยอะ เบามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็สุกนี่ค่ะผักที่มีกินกับก๋วยเตี๋ยวลูกก็ได้ เอาไปคั่วแป๊บเดียวสุกเลยค่ะ โอเคนะคะ แบ่งกินนะคะ แล้วก็เพิ่มถึงคนจะมากินด้วยหลายคนก็ตามแล้วค่อยตักออกมา เพิ่มไปเรื่อยเวลาเรากินหมดนะคะ มันจะไม่ได้เหลือ ถ้าพ่อแม่เขาไม่อยู่เขาก็แบ่งไว้อย่างสิแม่ค่ะ แล้วสุกก็ทำเสร็จ ต้องมาคั่วนิดนึงคั่วนานนะคะ คั่วพอให้มันสุก โอเค เอามาคั่วแป๊บเดียวก็สุกค่ะ มันคั่วไม่นานเนาะ เขาก็โรยผักทีหลังเพราะว่าเราต้องการกินผักสด เราก็กินกับผัก ผักกับบสด อันนั้นนะคะผักกับบสด สั่งมาทำแล้วก็นี่สุกค่ะ <laughs> เลือกตามสบายแล้วช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ ให้เลือกตามสบายนี่ผักกระเหี่ยวอันนี้แบบดิบกับแบบสุกเห็นไหมคะ กินได้ทั้งสองแบบ เอาที่ชอบอะค่ะชอบใครชอบมันโอเค อย่าว่ากัน แต่ก็สนับสนุนกินดิบ กิน <laughs> กินดิบมาฉันกินสุก อีพ่อกินดิบแล้วอีพ่อนะ เออพ่อแล้วก็กินดิบนะคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรมาตั้งเขาจนเขามาป่วยแบบว่าโรคที่ไม่นั่นมากกว่า แต่เขาก็กินดิบแต่แล้วแต่สุขภาพแต่ละคนค่ะ แต่ดู แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสุขภาพข้างในค่ะพูดถึง โอเค ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแต่มีแต่ลูกชิ้นกับน้ำซุปที่แสนธรรมดา หมุนมาทางนี้ค่ะ ก็ราดลงไปเนื้อมันก็จะสุกเองเนี่ยค่ะ ก็พอแล้ว น้ำใสแล้วน้ำใส โอเคไหม นี่ค่ะ ได้ละ ทีนี้ ก็โรยด้วยพริกไทย จูด ค่ะ <laughs> ด่วนไทยรัฐง่ายไหมคะ วู้ มาค่ะทีนี้เกลืออยู่นิดนึงก็เอามาโรยใส่ มันก็จะได้ความหอมเพิ่มไปอีก แค่นี้เองค่ะ เอาบักพริกบักพริกพริกเราก็ต้องมีนะคะ <laughs> อย่าเผ็ดมากเราจะกินกับ ประมาณนั้นแหละค่ะ โอเคนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสูตรรีบด่วน